สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับในวันนี้จะมารีวิวเป็นขวดน้ำนะครับเป็นขวดน้ำแช่ตู้เย็นขวดน้ำดื่มนะครับขนาด2ลิตรเลยนะครับผม นี่แพ็กเกจก็ห่อมาอย่างดีนะใส่กล่องใส่อะไรมาอย่างดีนะครับ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ครับฟูฟู non toxic นะครับฟูฟู original material นี่นะครับมาแล้วกระบอกน้ำนะครับ Frozen นี่ถ้าฝั่งนี้เป็นที่จับนะครับจับถนัดดีทุกคนขนาด2ลิตรนะครับตัวนี้ขนาด2ลิตรนะครับ เป็นขวดน้ำสำหรับแช่ตู้เย็นทุกคน มันแล้วมันเป็นแบนๆแบบเนี้ยนะครับทำให้ใส่เข้าไปที่ฝาตู้เย็นน่ะแล้วก็หยิบอะไรเงี้ยง่ายดีนะครับมีที่จับด้านข้างแบบนี้ฝาเปิดเป็นล็อกแบบนี้นะครับฝาเปิดเป็นฝาล็อกแบบนี้มีนิ้วช่องนี้ให้นิ้วถือได้ง่ายๆในเวลาห้อยนะครับแล้วก็ตัวฝาเปิดรองน้ำก็เป็นเกลียวธรรมดาแบบนี้นะครับโอ้โหใหญ่สะใจดีมากเลยนะครับเวลากรอกน้ำก็ง่ายขึ้นแล้วก็เนี่ยเขามีเป็นที่จุกปิดแบบนี้นะครับปิดสนิทดีนะครับเดี๋ยวลองกรอกน้ำแล้วก็จะคว่ำให้ดูนะน้ำไม่รั่วไม่ไหลนะครับผม ก็มีตัวช่วยจุกปิดตรงนี้ช่วยนะครับเข้าใจทำดีนะครับ ฝาปิดตัวนี้น่าจะปิดล็อกน้ำได้สนิทดีเดี๋ยวเอาน้ำมาลองใส่กันดูนะครับลองเทสดูโอเคนะครับก็ใช้มาสักพักหนึ่งนะทุกคนขวดน้ำนะครับขวดใส่น้ำอันนี้นะผมชอบมากเลยนะทุกคนใช้ได้ดีเลยนะครับคือลักษณะของขวดเนี่ยเขาจะเป็นแบบนิ่มๆนะแล้วทุกคนตัวฝาเนี่ยมันจะมี2ล็อกแบบ2ระดับนะทุกคนถ้าเกิดว่าบ้านใครมีผู้สูงอายุหรือว่าเด็กเนี่ยนะครับเราปิดปกติแล้วเราปิดธรรมดาถ้าเราวางขวดแนวตั้งแบบนี้นะครับให้ปิดแค่แก๊กแรกพอมันจะมีอยู่2แก๊กนะทุกคนเนี่ยแก๊กแรกกึ๊กมันก็จะยังสามารถที่จะเปิดได้นี่มันปิดแค่แบบการกลิ่นการตัวอะไรเข้าเฉยๆนะครับแต่ถ้าจะปิดแก๊กที่2นะคือแก๊กแรกเนี่ยมันจะเข้าแค่รูเล็กตรงนี้เห็นไหมครับจะเข้าแค่รูเล็กเฉยๆเดือยเล็กนี้ปิดกึ๊กแล้วตรงข้างบนนี้ก็ปิดเข้าไปนิดหน่อยไม่ได้แน่นมากแต่ถ้าบางคนจำเป็นที่จะต้องวางขวดในแนวนอนนะครับซึ่งผมก็คิดว่ามันอาจจะไม่ได้ปิดน้ำได้แบบดีสักเท่าไหร่หรอกนะครับแต่ว่ามันก็ปิดกันน้ำหกได้เนี่ยถ้าเราปิด แก๊กที่2แน่นไปเลยเนี่ยถ้าเราวางแบบนอนธรรมดามันก็พออยู่ได้นะอาจจะมีหยดบ้างนิดหน่อยนะครับอาจจะมีหยดบ้างนิดหน่อยเพราะว่ามันไม่ได้มีซีลไม่ได้มีลูกยางเลยสำหรับคนที่จำเป็นที่จะต้องวางขวดในแนวนอนบ้างหรือว่าการหกอะบางทีล้มขวดล้มหกลงไปมันก็น้ำก็ไม่หกไงใช่ไหมครับแต่ว่ามันจะแน่นนิดนึงบางทีเด็กเปิดไม่ออกหรือว่าผู้สูงอายุอะไรเงี้ยไม่มีแรงที่จะเปิดเพราะนั้นถ้าเกิดว่าเก็บธรรมดานะครับผมก็จะปิดแค่แก๊กแรกพอปุ๊บนี่นะครับ ขวดเนี่ยใช้งานง่ายจับถนัดมือดีนะครับไซส์ใส่ตู้เย็นเนี่ยแบบสบายเลยทุกคนเนี่ยตู้เย็นอันนี้ตู้เย็นใหญ่ขนาดนี้นะใส่3อันนะครับใส่ขวดเล็กตรงนี้ได้อันหนึ่งนะครับขนาด2ลิตรนะใช้ดีเหมือนกันนะทุกคนแล้วก็ทำให้ตู้เย็นมันดูสวยสะอาดจัดเก็บเป็นระเบียบดีนะผมใช้มาสักพักหนึ่งแล้วจนสติกเกอร์มันเริ่มลอกแล้วดูเด็กนะครับขวดลักษณะก็เป็นขวดแบบเป็นแบบนิ่มๆนะทุกคนเวลาถ้าเกิดว่าขวดเปล่าๆนะออกจากนิ่มๆหน่อยพลาสติกเหนียวดีนะครับแล้วก็ทำความสะอาดง่ายหมุนฝาแบบเนี้ยเปิดรองน้ำกรอกน้ำอะไรได้สะดวกดีเวลาไปรองน้ำใช่ไหมครับเพราะว่าฝามันใหญ่เวลาถือก็หิ้วสะดวกดีนะครับนี่เอานิ้วคล้องได้นะครับแล้วก็ ปิดได้ปิดล็อกได้2ระดับก็คือถ้าเป็นแก๊กแรกอย่างที่ผมบอกนะก็แค่ปิดกันอะไรหล่นกันกลิ่นอะไรได้บ้างนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับแต่ว่ามันก็จะทำให้เปิดง่ายขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดปิดแก๊กที่2ไปเลยเนี่ยมันจะแน่นนะครับมันจะแน่นแล้วก็กันน้ำหกกันน้ำหยดได้ในกรณีที่บางคนจะต้องวางในแบบเอียงนะแบบนอนเก็บแบบนี้มันก็จะเก็บได้ถ้านอนนะเห็นไหมถ้านอนเงี้ยเก็บได้นะถ้าเกิดปิดแก๊กที่2มันก็แน่นดีนะครับน้ำไม่ออกมาเลยนะครับจะได้นะครับขวดหนึ่งน่าจะประมาณ 30-35 บาทนะทุกคนประมาณนี้นะครับไม่แพงกำลังดีนะใช้งานได้ดีแล้วก็จุน้ำได้เยอะเลยทีเดียวนะครับผมใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับผมขวดน้ำขนาดใหญ่นะประมาณ2ลิตรนะครับผมขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ